เมื่อกี้ เมื่อกี้นี่เล่นแบบไอ้นี่มากอ่ะ อ้าวแล้วเราเราไปเท่านี้เฮ้ยแซงเหรอนี่นี่อืส โอ้ยเอ้ยมันถลายอุ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ยกำลังจะมาอืสนี่ได้ที่หนึ่งเลย สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Rope Racer นะคะ เกมนี้ก็จะเป็นเกมวิ่งแข่งนะคะ และเราเนี่ยจะมีเชือกให้เราได้โหนราวกับเหมือนได้เป็นสไปเดอร์แมนเลยนะคะ เล่นแล้วก็นึกถึงเกม Tail Runner เลยนะคะ ค่ะแต่ไม่มีผ้าพันคอพิ้วๆ โอเคค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเกมนี้จะเป็นยังไงไปดูเมย์เล่นกันเลยค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยอ้าวแล้วมันต้องทำยังไงอะ อ้าวอยู่ดีๆก็ตายเอาอันนี้ห้ามตกลงไปนะคะโอเค อ่าแล้วทำไงอ๋อดูอย่างนี้นี่เองอ้ายตกอีกแล้วเอาใหม่ อืออ่าไม่เริ่มเป็นละอันนี้ใช่ปะต้องโหนอย่างนี้ใช่ปะ อ๋อแรกๆก็คือเขาให้เราฝึกก่อนนะคะ <laughs> ทำไมมัน ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย กระดึ๊บกระดึ๊บอ๋อทำไมเราเป็นอย่างเงี้ยอ๋อโอ้โอ้โอ้ยอย่าตกลงไปอ๋อต้องทำอย่างนี้นะคะ โอเคอุ้ยเมย์เริ่มได้ละเมย์เริ่มได้ละ อ๋อเอ้ยมาได้ถึงโอเคถึงเส้นชัยแล้วอ๋อก็ไม่ยากเนาะ โอเคก็บอกเราอะทำได้ดีมากเลยนะคะอุ้ยจริงหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อ่าจะให้เราอะทำอะไรต่อไป อ่าอันนี้นะคะเหมือนกับว่าให้เรานะคะลองไปเล่นกับเพื่อนดูแต่อันนี้มันมีของขวัญให้ด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราก็ลองเปิดกล่องดูซิว่าเราได้อะไร อ๋ออันนี้นะคะเราก็ได้เอ่อเงินนะคะสงสัยจะเก็บเอาไว้ซื้อตัวละครมั้งคะ อันนี้นะคะก็จะให้เราออกไปเล่นนะคะโอเคอันนี้คือตัวละครของเรา ก็จะมีหลายตัวเลยอุ้ยมีหมีแพนด้าด้วยมีคิโนคิโอด้วยนะคะแล้วก็มีหมาป่าโอ้มีหลายตัวเลยนะคะโอ้โหเฮ้ยอะตัวอะไร อ๋อมีหัวปลาอยู่ในโหลเมื่อกี้เนี่ย อ่าอันนี้ก็หมาป่าวัวนะคะอ่าอุ้ยมีหนูน้อยหมวกแดงด้วยอันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นมวยปั้มนะคะนักมวยปั้มอุ้ยซอมบี้ อันนี้ตัวตลก โอ้ โจรสลัดนะคะนินจาเสือนะคะโอ้แต่ไม่มีไดโนเสาร์เนาะ โอ้นี่หนูน้อยหมวกแดง อ่าก็มีตัวละครเยอะแยะไปหมดเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะ เลือกตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า อ่าอันนี้นะคะก็จะเล่นกับคนนะคะอ่าเล่นกับคนอื่นได้ด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเมย์ขอลองก่อน <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้นี่เล่นแบบไอ้นี่มากอ่ะ <laughs> อ้าวแล้วเราเราไปเท่านี้เฮ้ยเราไปได้แล้วโอ้ โอ้ อ๋อเล่นอย่างนี้นี่เอง อันนี้นะคะก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะคะอืด อุ๊ยอุ๊ยเมย์เริ่มเล่นเป็นละ เริ่มเป็นเป็นละนิดนึงละ อืด อ๋อ ให้โหนอย่างนี้นะคะ อุ้ยเหมือนสไปเดอร์แมนเลยนะ แต่ตลกตรงที่มันแบบ เอ้ย ดูดิ เอ้ย อย่าแซงฉันดิ ดูหมาดิคะ โหนจนลิ้นห้อยเลยอะ
ชูบเพดานเป็นรูเลย มาแข่งกันว่าใครยาวกว่ากันชวบ
อืด มันก็มันก็ไม่ก็ยากนะ แต่ว่ามันก็การโหนเชือกเนี่ยแหละที่มันจะแบบว่าดึงเอาเชือกให้ติดกับเพดานนี่มันก็ยากนิดนึงนะคะ อืด อ่าในที่สุดเมย์ก็ถึงเส้นชัยแล้วนะคะ โอ้โห ได้ที่เท่าไหร่ ได้ที่แปด อืม เกือบโหลนะคะ เอาใหม่ ดูท่าทางจะไม่ยากละ อ่านนี่เมย์เริ่มเล่นเป็นละ เดี๋ยวเราจะไปลอง อีกรอบนะคะ อ่า มาเลย ครั้งนี้นะเมย์จะทำแบบ ให้ได้ประมาณที่สามที่สี่ให้ได้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า อ่า ไอ้ วิ่ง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 ชวาบ อือ อุ้ย ติดผม คิโนกิโอหัวโหม่งเมื่อกี้นี้เอาชวบ อืด อืดเอ้ย ไปไม่ถึง อ่า อืด อืดเอ้ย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 วูบอืมอุ้ยเหมือนเมย์จะแบบได้ที่สองแล้วนะคะ อ่า วิบอุ้ย เอ้ย อย่าแซงฉันนะเฟ้ย อย่าแซงฉันนะเว้ย เหมือนกำลัง เหมือนทาง ทางนั้นเหมือนกำลังเริ่มไล่มา ไล่เมย์มาติดๆแล้วนะคะ อุ้ยเหมือนแซงเมย์ไปหนึ่งแล้วอะเฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ชวาบ นี่ อึด อึด อุ้ยมันก็ยากนิดนึงนะ อ่า เข้าเส้นชัยแล้ว อุ้ย เดย์ได้ที่หนึ่ง <laughs> อุ้ยเมย์ได้ที่หนึ่งได้ยังไงอะ โอ้โห แปลว่าเมย์เริ่มเล่นเป็นแล้วนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นของรางวัลนะคะ แล้วเลเวลเมย์ก็ up แล้ว อ่า เดี๋ยวเรา โอ้โห อุ้ยเมย์ได้ที่หนึ่งเมย์แซงอ่ะ ดูดิ ได้ เออแบบ เป็นอะไรที่แบบ สี่สิบหกจุดเจ็ดสี่ วินาทีนะคะ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบเร็วมาก เพิ่งเล่นครั้งแรกนะเนี่ย เมย์ อันนี้นะคะก็จะเหมือนกับว่า ให้เราซื้อของนะคะ อ่า เดี๋ยวเราลองอีกรอบ เมื่อกี้ฟลุกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเมย์ขอลองอีกรอบหนึ่ง อ่า เดี๋ยวมาดูกัน เล่นเลยดีกว่า ต้องให้ level up นะคะ ถึงจะไปด่านต่อไปได้นะคะ อันนี้เลเวลสี่นะคะ อ่า เดี๋ยวเราเล่นให้ถึงเลเวลสี่แล้วเราก็จะไปด่านต่อไปดูนะคะ ว่าเป็นยังไง อ่าเริ่มอ่าเราก็มาเจอเลเวลสูงอยู่เหมือนกันนะคะโอเคเดี๋ยวเราก็เริ่มไปกันเลย ชวบอืดอืดอืดอือหือนี่ เอ้ยติดติดติดเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปนี่โหโหมีแพนด้าแกเล่นบ่อยใช่ไหมอืมไม่ได้แล้วอย่าแซงฉันนะเออเฮ้ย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 ให้ฉันได้ที่หนึ่งนี่อ่าชวบอือเอ้ยติดติดติดอ่า เมย์ก็เริ่มได้ที่สามแล้วนะคะเฮ้ยมาจากไหนเนี่ยโอ้ยแกไปนอนไปเออขอบตาแกดำนะเล่นบ่อยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยแน่จริงก็ตามให้ทันสิ
อ๋อรู้จักลูกสไปเดอร์แมนน้อยเป็นแล้วชวบอีเป็นไงเอ้ย ตกเลยนะโอ้ยมืดอ่ะเฮ้ยอย่าแซงอย่าแซงอย่าแซงฉันอ่าโอ้โหใกล้ถึงเส้นชัยแล้วมาแล้วมาแล้วอ่าในที่สุดก็ถึงเส้นชัยแล้วโอ้โห อุ้ยได้ที่สี่อ่ะเมื่อกี้ฟุกแน่เลยอ่ะเอาใหม่ เมื่อกี้นี่ฟุก เดี๋ยวเราก็ เอาใหม่ดีกว่า ให้เราเลเวลสี่เราจะไปด่านใหม่กันนะคะนี่ก็จะเลเวลสูสีกับเรานิดนึงนะคะอ่าก็จะมีเลเวลเก้าเลเวลแปดนะคะ อ่าวืดอุ้ยเมย์แซงแล้วเมย์แซงแล้วเฮ้ยดูคนนั้นดิแซงไปแล้วอ่าเมย์ได้แซงเลยนี่นะคะคือพยายามวิ่งนะคะแล้วเวลาเรากระโดดนะละอ่าเราก็ใช้เชือกนะคะอ่าดึงนะคะอ่าให้ติดเพดานปล่อยปล่อยตัวตามสบายนะคะนี่อย่างนี้ อ่าไม่ต้องให้มันติดกับอ่าเพดานมากเกินไปนะคะไม่อย่างนั้นตัวเราจะติดนะคะแล้วมันก็ไม่ไป อ่าเฮ้ย เมย์ไปอย่างรวดเร็วมากที่หนึ่งเลย อ่าครั้งนี้เมย์เล่นเป็นแล้วนะคะเมย์รู้แล้วนะคะอ่าอันนี้ level up แล้วโอเคเมย์ก็ได้เงินนะคะ อ่า ดูสิโอ้โห สถิติ สามสิบห้าจุดหกแปด วินาทีนะคะซึ่งเป็นอะไรอุ้ยมีคนไทยด้วยนะชื่อเอิญอะ โอ้มีคนไทยเล่นด้วยนะคะโอเค อ่าเดี๋ยวเราก็ ไปเล่นด่านต่อไปละกันเมื่อกี้นี้ก็เป็นอะไรที่แบบใช้ความเร็วไวมากเลยนะคะอ่าเดี๋ยวอันนี้ก็เราก็ได้ สุ่มตัวละครนะคะโอเคเดี๋ยวเราสุ่มตัวละครดูละกัน อุ้ยเมย์ได้หมีแพนด้ามานะคะน่ารักอ่ะดูหัวดิน่ารักมากเลยนะคะ
ผมรู้สึกว่าตัวเองนอนดึกเล่นแต่เกมครับตาเลยดำโบ
อ่าเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะคะ อ่าดูซิว่าหมีแพนด้า ทำอะไรได้บ้างอือ ชวับนี่นะคะพยายามปล่อยตัวนะคะนี่ อ่า กระโดดจูบนี่ ไอ้ อู้อุ้ยอย่าแซงฉันนะอย่าแซงฉันนะเอ้ยแกอย่าแซงฉันนะเอ้ยตามไม่ทันหรอกน้องคนระดับกันฝีมือดูนี่เมเมเริ่มได้แล้วนะคะ <laughs> เริ่มแบบโอ้โหดูดิวิใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนี่แบบโปรมากเลยนะคะเมชวับนี่ใช้สถิติในการแบบ ไปอย่างรวดเร็วโอ้โหที่หนึ่งอีกแล้วนะคะตามตาที่แล้วก็แปลว่าเมย์ไม่ได้ฟุกนะคะครั้งนี้ก็ไม่ได้ฟุกเช่นกัน เมย์เริ่มเป็นแล้วไงคะอ่า ได้ที่หนึ่งอีกแล้วนะคะโอ้โหดูสถิติแบบเลยคนอื่นเขาเลยนะคะดูสิโอ้เลเวลสิบห้ายังสู้เมย์ไม่ได้เลยนะคะ <laughs> คนมันโหด <laughs> อ่าแล้วเราก็ไป ลองอีกรอบดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะให้ถึงเลเวลสี่อันนี้นะคะก็จะต้องทำอ่าภารกิจให้สำเร็จอันนี้ก็จะเป็นภารกิจของเรานะคะอันนี้ก็จะมีให้โหนเชือกนะคะ ให้ครบสองร้อยครั้งด้วย โอ้โหเรายังไม่ถึงเลย สิบสามครั้งเองงั้นเดี๋ยวเราไปต่อเลยดีกว่านะคะ อ่า ดูซิเลเวลโอ้มีเลเวลยี่สิบแปดด้วยนะคะนักมวยปั้มเฮ้ยดูสิ เฮ้ยเลยเลยไปแล้วไปแล้วอือนี่เฮ้ยโอ้ยก็ตอนนั้นตกมันตกไปแล้ว <laughs> ตกไปอีกอ่ายังไงก็สู้หมีแพนด้าฉันไม่ได้หรอกโอ้ยอย่าแซงอย่าแซงอย่าแซงฉันอืมอืมน้องอย่าเพิ่งแซงพี่สิจ้ะน้องนี่โอ้ยนี่มีแซงแล้วนะคะโอ้โห ชวับน้องต้องฝึกอีกนานเลยนะจ๊ะพี่อะโปรแล้วจ้ะ <laughs> อ่าชวับนี่ อันนี้นะคะพยายามไม่ต้องโหนเชือกนะคะอ่าได้ที่หนึ่งอีกแล้ว <laughs> ทางเนี่ยเลเวลสิบสามนี่ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะคะคือตัวเอง <laughs> คือเมย์เป็นอะไรที่แบบ <laughs> โอ้โห level up แล้วนะคะ อ่า อ่าต่อไปเราก็ไปลองด่านใหม่กันดีกว่านะคะอันนี้เมย์ก็ผ่านภารกิจแล้วนะคะอันนี้เราก็ได้เงินนะคะโอเค เราก็ทำภารกิจอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ให้เงินกับเราเองนะคะ quest โอเคเดี๋ยวเราก็ไปต่อเลยดีกว่า เทคนิคนะคะของเมย์นะคะพยายามไม่ต้องไปอ่าโหนเชือกให้ติดเพดานมากนะคะวิด่านใหม่เราไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะเนี่ย ชวบเฮ้ยมีกระต่ายด้วยโอ้เราวิ่งแข่งกับกระต่ายอุ้ยกินนกก้อยโอไปแล้วอุ้ย อันนี้เมย์ยังไม่คุ้นเคยกับด่านใหม่อ่ะอุ้ยนักมวยป้อมไปแล้วอุ้ยหนูหนวดดิเฮ้ยอย่าแซงฉันสิฉันไม่ได้แซงนี่แกก็เอาเร่งความอุ้ยติดติดเร่งความเร็วให้ได้สิ อ่าอันนี้ก็ปล่อยปล่อยเลยนะคะไม่ต้องไปโหนเชือกนะคะอ่า อันนี้ก็เราก็โหนไปนิดนึงให้เชือกมันพยายามยาวให้มันดึงตัวเราทิ้งตัวเราแบบไปไกลๆได้นะคะชวบเนี่ย แล้วเราก็ปล่อยนะคะอ่าส่วนอันนี้ก็เราก็ปล่อยนะคะมันก็จะเพิ่มความเร็วนะคะตรงนั้นอ่าอันนี้เราก็ชวบปล่อยโอเคด่านอันนี้ด่านใหม่นะคะโอ้ยที่เจ็ด <laughs> อันนี้เมย์ต้องฝึกอีกเลยนะเนี่ยอันนี้เมย์ยังไม่คุ้นเคยกับด่านนะคะเดี๋ยวเราก็ มาลองใหม่อีกครั้งนะคะ อ่าโอเค ชวบ ตกไปแล้วหนึ่งคนแล้วนะคะ <laughs> อู้ <laughs> พินอคกิโอก็ตกไปแล้ว อ่าทิ้งเชือกยาวเกินนะคะคือจะทำให้เราตกลงไปตายได้นะคะนี่แล้วเราก็ปล่อยอุ้ยติดกำแพงอย่าพยายามให้มันติดเพดานนะคะอู้ชวบเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะอ่าวืดนี่ปล่อยนะคะอ่าดึง อืดโหนอูดเงินชวบนี่ได้เงินด้วยเอ้ยอย่าแซงฉันสิเอ้ยดูหมาลิ้นห้อยสิโอ้โห อุ้ยเมย์เริ่มขึ้นแล้วนะคะเริ่มเป็นละเริ่มแบบว่าคุ้นเคยกับด่านแล้วนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวมาลองอีกรอบดีกว่าให้ได้ที่หนึ่งดีกว่านะคะที่จะต้องเอาชนะให้ได้ อ่าไอหัวฟักทองโอ้โหเอ็งนี่เร็ว speed จริงๆเลยนะนี่อันนี้ก็ปล่อยนะคะ อืดเอ้ยเริ่มละอืดชวับนี่โอ้โห อ่านี่เริ่มแล้วนะเริ่มเริ่มเริ่มเป็นแล้วนะคะนี่เริ่มแซงแล้วชวับนี่น้องต้องฝึกอีกไกลนะจ๊ะน้องอ่า วืดชวับนี่ปล่อยนะคะเว้ยติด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 เอ้ยอย่าแซงอย่าแซงอย่าแซงโอ้โหแซงไปแล้วเหรออืมเอ้ยไม่ถึงเชือกไม่ถึงเฮ้ยแซงเหรอนี่นี่อืด โอ้ยเอ้ยมันถลายอุ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ยกำลังจะมาอืดนี่ได้ที่หนึ่งเลย <laughs> โอ้ยเกือบถูกแซงได้นะคะตามมาติดๆเลยนะคะอ่าโอ้โหดูดิตามมาติดๆจริงๆด้วยแต่เมย์ก็เร็วกว่าอยู่ดีนะคะอ่า <laughs> ในที่สุดเมย์ก็ได้ที่หนึ่งนะคะโอ้โหง่ายมากแล้วก็ตลกด้วยแล้วก็แบบ ต้องแข่งกับคนอื่นนะคะไปเรื่อยๆแล้วก็มีลีดด้วยนะคะ ที่จะต้องไปแข่งขันกับคนอื่นด้วยเพื่อชิงรางวัลนะคะอันนี้ก็เป็นด่านที่เราเล่นนะคะอ่า ผ่านด่านแต่ละด่านนะคะก็จะมีหลายแบบเลยนะด่านอ่ะ อ่า โอเคค่ะสำหรับเกมนี้นะคะก็ตลกดีนะแล้วก็เป็นเกมที่สนุกดีนะคะแข่งขันกับเพื่อนนะคะหรือแข่งขันกับคนอื่นนะคะอ่าเพิ่มความท้าทายไปอีกแบบนะคะอ่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ